นี่ครับ เราสิเอากบไปป่น อยากก็เฮ็ดกินเอาสิละเนี่ย ซิดเอา อันนี้ได้กบแล้วเดี๋ยว โอ้ ง่ายหลาย เพิ่นว่า โอ้ ไปเลย โอ้ ตัวใหญ่ว่ะ ตัวนี้ คือตัวใหญ่ดีใช่ปะ ซิดเบ็ดครับ ที่แรก เริ่มต้นจากวันที่ 5 มกราคม ปี พ.ศ. 2564 มื้อที่เฮาเริ่มต้นในการก่อสร้างโคกหนองนาในฝัน บ้านสองแผ่นดิน ของอ้ายชายบ่าวนิพนธ์ คำตากล้าครับ ผมบ่าวเอกทีมงานบ้านนาครับ ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่มาร่วมสร้างร่วมแปลงซอยอ้ายนะครับ ถือว่าความจนวัดใจพี่น้องครับ เอาน้ำใจเข้าหากัน แลกเปลี่ยนซอยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ผมกะดีใจนะครับ ที่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ไม่มีบ้านเลย เริ่มต้นเฮ็ด เริ่มต้นสร้างนำกันมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่าง มีความเปลี่ยนแปลงไปหลายเติบนะครับ ก็ได้เดินทางมาถึงใกล้จะ 70% แล้วนะครับ ที่จะเป็นบ้านเป็นซองให้ได้อยู่นะครับ ได้ความอนุเคราะห์จากช่างวิโรจน์พาเพลิน สวัสดีครับ <laughs> ช่างวิโรจน์คนเก่าเจ้าเดิมนะครับ ฝีมือดีนะครับ งานเดินนะครับ มื้อนี้กะ อันนี้เขาเอิ้นขั้นตอนหยังครับช่างโรจน์
ขั้นตอนใส่โครงข้าวครับผม
โครงข้าว
โครงข้าวศิลาเนาะ
ครับ ซึ่งตัวที่จะได้รับน้ำหนักนะ นี่คือตัวใด
ตัวนี้ครับ
ตัวคานด้านบน
ตัวคานข้างบนครับ
อันนี้เพียงแค่เอามายึด
ยึดแผ่น
โครงสร้างส่วนที่จำเป็นก็คือตัวโครงด้านบนเนาะ
แม่นครับผม
อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ พี่น้องผู้ใดที่เป็นช่างก็สิมีเทคนิคซึ่งแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคของช่างโรจน์นะครับเนาะ
ถึงเส้นปะ
มาไหน ผู้ใดมาอีก ผู้ใดมาอีกบาดเนี่ย สวัสดีครับ เฮ้ย ผู้ว่าทางไหน
เอารถมาให้ลอง
ปาด
โอ้ย
มาแต่ซิเลอร์
บ้านหมดละ
โอ้ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ ภูไทดำแอดเวนเจอร์
ครับ สวัสดีครับ โอ้ เอ็นยังนี่ เฮ้ย
กักตัวหรือเปล่า
อุ้ย นี่มันเครื่องซักผ้านี่หว่า
เครื่องซักผ้าแล้ว มีแล้ว มีแล้ว
โอ้
ซอได้ไปเสียเงินหยอดเหรียญแล้ว
<laughs>
มีเครื่องซักผ้าแล้ว
โอ้ พี่โรจน์พา
พี่โรจน์พาเพลิน
โรจน์ไม่เสียกะมาเลย
เฮ้ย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 เนี่ย โอ้ เสียว่าใช่
เสียโมไซค์ โอ้คือเอาไปเอาออกมาจากคนละขั้นไหม
โอ้ นี่ไงครับ ลูกชายของภูไทดำแอดเวนเจอร์
จะได้ครับคักบ่
มาบอกวัตถุประสงค์พี่น้องนะก่อนว่า ออกรถมาเพื่อนะครับว่าเพิ่นสิไปเลาะทั่วประเทศไทยทั่วประเทศลาว
โอ้ครับมีโครงการเลาะครับเลาะผ้าเขียวมันก็ไม่ได้ไปใส่มันก็เก็บกดเนาะอยากออกเต็มที่แล้วครับออกเต็มแก่แล้วก็คือน่าจะออกไปแถวภาคอีสานนี่แหละครับเลาะทั่วภาคอีสานเลย
ครับ น่า ครับ ครับไปขึ้นเหนือลงใต้น้ำเนี่ย
เลาะริมโขงเลยแล้วครับขี่รถเลาะโขงมา
เลาะริมโขงเนาะ นะครับ
ลงไปฮอดอุบลพุ่นครับ
พี่น้องกระทาเตรียมตัวเบิ่งนะครับภูไทดำเพิ่นสิเลาะลุยไทยและลาว
เลาะลุยไทย
<laughs>
ถ้าลาวเปิดก็เข้าลาว
เอาไทยซะก่อนนะครับเพื่อความม่วนความซื่นของพี่น้อง
<laughs>
เพื่อความสุขที่สิให้พี่น้องได้ไปเบิ่งวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่แต่ละหม่องแต่ละบอนนะครับภูไทดำแอดเวนเจอร์จะอาสานำพาพี่น้องไปพบพ้อกับบรรยากาศเหล่านั้นนะครับพี่แขกเนาะ
โอ้ยเบาเอเนี่ยแล้วเบาเอก็ไปเบาเอก็คนละขั้น
ว่าเอซิซ่อนไทยนะ
เดี๋ยวเบาเอสิออกวิบากคือกันนี่ละ
สิให้ว่าเอซ่อนให้ผู้ใดซ่อนนะ
เฮ้ยอย่าบอกจังซั่น
<laughs>
ตัดเบาะนั่งผู้เดียวตอนนี้นะ
เออ <laughs> ว่าเอครับเป็นตะเวบขาวถึงเอาใส่ลองมึงดิลองเทียบมึงดิ
เอา
ถึงบ่
โอ้คือ
คือบ่แล้วเราประกล้าขับดิแขก
เบาเอ เบาเอนี่คือสิโมเมนต์ทีมงานบ้านนาละเปลี่ยนเป็นเบาเอแอดเวนเจอร์
แอสเซนเจอร์
โอ้
สาขาใหญ่พุทธไทยดำ
เจ๋วเจ๋วอู้สวยสวยอ่ะเอาขายต่อให้เลย น่า <laughs> คือเจ๋วเจ๋ว
ขี่เป็นอยู่หรอครับแต่บ่กล้าขี่นะครับ
เอาที่ถ่ายรูปให้
นี่ครับ เป็นการหากิน ในบริเวณโคกหนองนาเฮาครับ บ่มีแนวกินแลงมื้อนี้ นี่นะครับ หาอยู่หากินในบริเวณสวนเฮานี่นะครับ ว่าสิเอากบไปป่น อ้าว เออ นี่ครับ นี่คือระบบความอุดมสมบูรณ์ครับ ความอุดมสมบูรณ์อยู่ในบริเวณโคกหนองนาครับ อยากก็เฮ็ดกินเอาจังซี่ละเนี่ยซิดเอาเนี่ย อันนี้ได้กบแล้วเดี๋ยวบ่าวเอสิไปซิดปลาครับเนี่ย จัดการไหมพอส อันนี้ สำหรับ ปลานะครับวันนี้เขาสิ ป่นกบปิ้งปลาสิตำบักหุ่ง นะครับเมนูของเขามื้อนี้ โอ้ง่ายหลายวะ เดี๋ยวนะปะโอ้
ก็เอาซื่อๆนี่เนี่ยมันดูดเลยมันหั่น
นี่ครับ
ก็เอาปากมันซื่อๆนี่นะลงไปว่ามันกินเบ็ดไง
ผลงานเขา
ตัวบ่ใหญ่ ตะเพียนน้อย ตะเพียนจอย
พี่บ่าว เบิ่งเด้อ ไผสิเอานี่
พุ่นน่ะ โอ้ย เบ้าเอ้ โอ้ คือหลายแต่เบ้าเอ้พุ่นน่ะ
หลายก็บ่มีมันเอามันบ่ได้ <laughs> โอ้ย จะแม่นหลายคักเนาะ ใส่เอา เออ มา
อะไร เอาอีกแล้ว
จะแม่นหลายปะ ว่าแม่นดอก ว่าแม่นของเฮียน้อยปะเนี่ย หลายหลาย ได้ตัวน้อยพอดี เอาไหม เอาไหมนี่ เอาไหม เอาไหม ตัวนี้ไง เอาไหม เอาไหม
อันนั้นนั่งหยอดเอาครับ หยอดเอา
เอาไหม
ก็มาคุบเอารถดีครับ
นี่แหละ นี่แหละคือความอุดมสมบูรณ์ครับ นี่
นี่ ย่างมาอีก
อันนี้ตามหาปลา โอ้โห นี่มีจักตัวนี่
เดียวครับ
โอเค ไป เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเช็คเบิ่ง
ปลานิลน้อย
ผลงานของเฮาในมื้อนี้ครับ หลังจากที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้ว เฮาก็มาหาอยู่หากินนี่แหละครับ เอาปลาในสวนเฮานี่แหละครับ ไปถ่าประกอบอาหารนะครับ ในช่วงที่วิกฤต <laughs> วิกฤตนั่นคือทรัพยากรในการเงินเบาบางลงเรื่อยนะครับ เฮาก็ต้องเอาตัวนี้แหละ เป็นอาหารของเฮา
ปั่นกันไปปิ้งก็เข้าบัด
ได้หลายปะ
เปิดเบิ่ง
เดี๋ยวไปเปิดที่พุ่นดอกมาทางมันคูโคลงพี่เบิด นี่ครับ ความอุดมสมบูรณ์ ความเป็นอยู่วิถีชีวิตแบบเรียบง่ายครับ ผลงานของเรา วู้ นี่ รายการครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป เอาผู้ใดเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอดีเลย ปิดคลิปให้แน่ ปิดคลิปให้แน่เด้อ อย่าลืม
กดติดตามช่องบ่าวเอทีมงานบ้านนา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ